สวัสดีครับ สวัสดีชาวสเก็ตฟุตบอลทุกท่านทุกคนเลยนะครับในช่วงเช้าๆสายๆแบบนี้นะครับผม คือมีข่าวสารมาอัปเดตให้ฟังครับช่วงเช้าแบบนี้ครับมีรายงานบอกว่าลิเวอร์พูลขอ85ล้านยูโรแลกกับตัวดาร์วิน นูนเญซถ้าทีมไหนสนใจบาร์ซ่าว่าไงจ๊ะนะครับ มีรายงานข่าวล่าสุดครับบอกว่าลิเวอร์พูลวางราคาขั้นต่ำก็คือ85ล้านยูโรสำหรับการปล่อยตัวดาร์วิน นูนเญซออกจากทีม หัวหอกชาวอุรุกวัยคนนี้มีข่าวย้ายทีมอย่างหนักเลยในช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมาครับโดยเรื่องเนี้ยมันมาแรงขึ้นหลังนักเตะลบข้อมูลในอินสตาแกรมเกี่ยวกับภาพที่เล่นให้กับลิเวอร์พูลลบเกลี้ยงเลยนะครับทำให้สื่อโหมข่าวเรื่องการย้ายทีมอย่างต่อเนื่อง หนึ่งในทีมที่ถูกโยงก็คือบาร์ซ่าครับโดยรายงานก็บอกว่าจอร์จ เมนเดสครับเอเย่นของนูนเญซได้รบเร้าให้ลิเวอร์พูลปล่อยตัวนักเตะออกจากทีมโดยหวังว่าจะเอานูนเญซเนี่ยไปเข้าสู่ตลาดซื้อขายอีกครั้งหนึ่งนะในตลาดซัมเมอร์เนี้ย ในรายงานก็บอกว่าลิเวอร์พูลเนี่ยพร้อมเปิดทางปล่อยดาร์วิน นูนเญซครับแต่ต้องอยู่บนเงื่อนไขค่าตัวขั้นต่ำ85ล้านยูโร กรณีนี้ครับแทบจะปิดประตูบาร์ซ่าไปเลยครับเพราะอย่างที่รู้กันว่าบาร์ซ่าเนี่ยมีปัญหาเรื่องการเงินตลอดหลายปีที่ผ่านมาครับทำให้ไม่สามารถทุ่มเงินตามฉายาเจ้าบุทุ่มเหมือนก่อนหน้านี้ได้ นอกจากนั้นนะครับบาร์ซ่าเนี่ยยังต้องแก้ไขปัญหาในส่วนต่างๆเพื่อให้ทีมซื้อนักเตะให้ได้รวมถึงการลงทะเบียนนักเตะด้วยส่งผลการทุ่มเงินซื้อนักเตะคนเดียวในราคา85ล้านยูโรแทบเป็นไปไม่ได้ในตอนนี้ครับ ทางด้านของดาร์วิน นูนเญซเองมีสัญญากับลิเวอร์พูลถึงกลางปี 2028 แต่ที่ผ่านมาโดนแฟนบอลทีมตัวเองเนี่ยวิจารณ์แบบเสียหายๆเพราะไม่พอใจผลงานเรื่องการจบสกอร์ของดาร์วิน นูนเญซนะครับ นั่นแหละครับก็คือว่าถ้าอยากจะได้เนี่ยราคาขั้นต่ำก็คือ85ล้านยูโรในการที่ลิเวอร์พูลจะยอมปล่อยตัวดาร์วิน นูนเญซออกจากสโมสรนะครับ เรื่องการจบสกอร์เป็นปัญหานะครับแต่เรื่อง85ล้านยูโรเนี่ยแทบจะปิดประตูสำหรับบาร์เซโลนาไปเลยครับ เพราะว่ามันเป็นเรื่องที่ยากแถมบาร์ซ่าเองก็เจอปัญหาเรื่องการเงินอยู่นะครับสถานการณ์เรื่องเงินเนี่ยไม่ค่อยดีนะครับ ไม่ได้สมฉายาเจ้าบุทุ่มเหมือนเมื่อก่อนแล้วครับก็เลยว่าถ้าจะเอา85ล้านยูโรมันค่อนข้างจะสูงมากๆนะครับ ไม่รู้ครับว่าสถานการณ์จะเป็นยังไงในฤดูกาลหน้าถ้าหากว่าเปลี่ยนกุนซือแล้วสำหรับดาร์วิน นูนเญซกับลิเวอร์พูลก็ต้องมาดูกันอีกทีฟอร์มของเขาก็เป็นปัญหานะครับแล้วก็เรื่องที่อยากจะไปบาร์ซ่าเนี่ยอาจจะมีส่วนก็ได้นะครับผมสามารถคอมเมนต์กันเข้ามาได้ครับสำหรับข่าวสารของดาร์วิน นูนเญซนะครับ ไปตามข่าวกันต่อหน่อยนะครับ เมื่อคืนนี้ครับถือว่าฟอร์มร้อนแรงครับยังไม่แพ้นะครับสำหรับห้างยาไบเออร์เลเวอร์คูเซ่นของชาบี้ อลอนโซ่ถือว่ามาตามเจ้าโรม่าแบบสุดมันนะครับ2-2 สมฉายาที่ยังไม่แพ้จริงๆนะครับฟอร์มร้อนแรงแบบนี้อะไรต่างๆมันก็ดีไปหมดนะครับโอ้โหล่าสุดชาบี้ อลอนโซ่ครับไม่เม้มเลยครับมอง3แชมป์ให้ห้างยาไบเออร์เลเวอร์คูเซ่นในฤดูกาลนี้ครับ ชาบี้อลอนโซ่ครับกุนซือของเลเวอร์คูเซ่นครับยอมรับแบบตรงไปตรงมาว่าตอนนี้ตัวเองมองไปถึงการคว้า3แชมป์ซึ่งทีมของเขาสมควรได้รับสิ่งนั้นนะครับจากผลงานในฤดูกาลนี้ที่มันค่อนข้างจะร้อนแรง ห้างยาเลเวอร์คูเซ่นครับเปิดบ้านตามตีเสมอโรม่าเมื่อคืนนี้2-2แบบหืดจับแบบดราม่าในศึกยูโรปาลีกนะครับรอบรองชนะเลิศนัดที่2รวมผลแล้วเนี่ยโอ้โหเป็นตัวแทนจากเยอรมันอย่างเลเวอร์ครับชนะไป 4-2 ผ่านเข้าชิงชนะเลิศพบกับอตาลันตาวันที่ 22 พฤษภาคมนี้ครับ หลังเกมเมื่อคืนเนี่ยครับทางด้านของชาบี้อลอนโซ่ก็บอกว่า พวกเรามีความสุขที่ได้ผ่านเข้าไปเล่นรอบชิงชนะเลิศซึ่งผลที่ตามมาคือพวกเราจะลงเล่นรอบชิงชนะเลิศ2นัดใน1สัปดาห์ยูโรปาลีกแล้วก็เดเบโพคาว วันนี้พวกเราแสดงเห็นถึงบุคลิกที่ยอดเยี่ยมหลังจากพวกเขาก็คือโรม่าทำประตูที่2ผมมองไปที่ดวงตาของนักเตะและเห็นว่าพวกเขาต้องการมากกว่านี้ พวกเรายังคงมีโอกาสในการคว้า3แชมป์เด็กๆของผมสมควรได้ทั้ง3แชมป์เมื่อถามถึงการส่งฟลอเรนเวียสลงสนามทั้งที่มีรายงานว่านักเตะมีอาการบาดเจ็บและอาจจะไม่พร้อมช่วยงานในนัดนี้ครับทางด้านของอลอนโซเองก็บอกว่าฟลอเรนเวียสเนี่ยมีปัญหาบาดเจ็บในเกมพบกับดอร์ทมุนด์ซึ่งเขาฟื้นตัวได้ไม่เต็มที่วันนี้เนี่ยเขาต้องการช่วยทีมและอยู่ตรงนั้นอยู่ที่มานั่งสำรองเขาช่วยเหลือพวกเรานักเตะแบบเขามีค่าต่อทีมแม้ว่าสภาพร่างกายจะอยู่ในระดับ 70% แค่นั้นก็ตามนะครับ อันนี้ก็คือสิ่งที่ชาบี้อลอนโซ่ครับได้เปิดใจหลังที่เสมอกับโรม่าเมื่อคืนนี้2-2ยังไม่แพ้ใครในฤดูกาลนี้ครับเก็บชัยชนะแล้วก็สถิติต่อไปนะครับถือว่าเป็นอะไรที่ค่อนข้างจะสุดยอดมากๆนะครับสำหรับชาบี้อลอนโซ่นะครับยังไม่แพ้เลยครับโอ้โหแล้วก็ไปเข้าชิงกับอาตาลันตามันแน่นอนในวันที่ 22 พฤษภาคมนี้ ถ้าใครคิดเห็นยังไงก็สามารถคอมเมนต์เข้ามาได้เลยสำหรับฟอร์มของเลเวอร์เซนห้างยานะครับ แชมป์ไม่แชมป์นะครับเดี๋ยวรู้กันนะฮะต้องบอกงี้ก่อนครับเป็นอะไรที่ค่อนข้างจะสุดยอดมากๆนะครับ เป็นอะไรที่ค่อนข้างจะเจ็บจี๊ดนะโอ้โหนั่นแหละครับไปตามข่าวกันต่อนะครับโอ้โหอาร์เซนอลเตรียมโละ3แข้งเพื่อระดมทุนไปซื้อบรูโน่กิมาไรส์ของนิวคาสเซิลนะครับ รายงานข่าวล่าสุดจากฟุตบอลอินไซเดอร์โหมโรงอีกแล้วครับบอกว่าอาร์เซนอลเตรียมรับข้อเสนอในการปล่อยตัวเอมิลสมิธโรเอ็ดดี้เอ็นเคทีแล้วก็เรสเนลสันจะเอาออกจากทีมเพื่อนำเงินมาสมทบทุนในการซื้อบรูโน่กิมาไรส์มิดฟิลด์ไดนาโมของนิวคาสเซิล มีการเปิดเผยออกมาว่าทางด้านของกิมาไรส์เนี่ยสามารถย้ายทีมได้นะครับในช่วงซัมเมอร์นี้หากมีข้อเสนอ100ล้านปอนด์ยื่นเข้ามาท่ามกลางความสนใจจากหลายสโมสรดังของยุโรปทั้งเปแอสเช บาร์เซโลนาเรอัลมาดริดลิเวอร์พูลแล้วก็เชลซี ขณะเดียวกันครับรายงานจากอาร์สครับสื่อของสเปนก็บอกว่าค่าตัวของกิมาไรส์นั้นยังสามารถแบ่งจ่ายได้อีก3งวดในระยะเวลา3ปีอีกด้วยนะครับ ล่าสุดไม่ต้องกลัวครับรายงานจากฟุตบอลอินไซเดอร์ก็บอกว่าอาร์เซนอลเป็นอีกทีมครับที่แสดงความสนใจแข้งวัย 26 ปีอย่างกิมาไรส์โดยพร้อมที่จะแย่งนักเตะกับบรรดาสโมสรยักษ์ใหญ่ทั่วยุโรปนะครับ รายงานก็บอกว่าอาร์เซนอลเนี่ยเตรียมขาย 3 นักเตะจากอะคาเดมี่อย่างเอมิล สมิธโร เอ็ดดี้ เอ็นเคที แล้วก็ริดเนลสันเพื่อนำเงินมาสมทบทุนสำหรับการซื้อบรูโน่ กิมาไรส์ของนิวคาสเซิลด้วย แข้งทีมชาติบราซิลอย่างกิมาไรส์ครับย้ายมาอยู่กับนิวคาสเซิลครับตั้งแต่เดือนมกราคมปี 2022 ลงสนามให้กับทีมไปแล้ว 104 เกมทำไป 16 ประตูกับ 14 แอสซิสต์นะครับ ถือว่าเป็นอีกคนที่เนื้อหอมในช่วงตลาดซัมเมอร์นี้ครับอาร์เซนอลพร้อมขาย 3 แข้งอะคาเดมี่ครับโอ้โหเพื่อที่จะเปิดทางในการล่าตัวบรูโน่ กิมาไรส์ของนิวคาสเซิลนะครับจะเอาให้ได้เลยค่าฉีกสัญญาระดับ100ล้านปอนด์ในช่วงตลาดซัมเมอร์นี้จะโดนฉีกแบบไหนนะครับก็ต้องมาตามกันแบบวันต่อวันเลยนะครับน่าสนใจมากๆครับสำหรับอนาคตของบรูโน่ กิมาไรส์นะครับผมโอ้โห สุดจัดประหลัดบอกครับชาประหลัดลาออกบอกเลยว่าสุดจัดมาเดี๋ยวเราไปรับฟังสิ่งที่น่าสนใจกันหน่อยกับ U-Score 365 นะครับพฤษภาคม ถือว่าเป็นอะไรที่ค่อนข้างจะหนักมากๆเลยนะครับพฤษภาเปกันแบบจุกๆนะครับโอ้โหทาง U-Score 365 แจกใหญ่แจกหนักแจกแหลกแจกจริงแจกทุกเดือนแจกทุกสัปดาห์นะครับลุ้นรางวัลมูลค่ากว่า 1.5 ล้านบาทครับได้ลุ้นทุกสัปดาห์แพ็กเกจดูบอลฟรีเพียบนะครับแล้วก็กิจกรรมอื่นๆอีกมากมายเพียบมากๆเลยกิจกรรมนี้เริ่มตั้งแต่วันที่ 1 จนถึงวันที่ 31 พฤษภาคมนี้เท่านั้นถ้าใครสนใจก็แอดไปที่ @uscore365 มีแอดนำหน้าด้วยที่แอปสีเขียวนะครับบอกว่ามาจากช่องสเก็ตฟุตบอลคุณจะได้รับสิทธิพิเศษโค้ดส่วนลดอะไรต่างๆเยอะแยะมากมายเลยลองไปบอกแอดมินกันได้เลยนะครับจัดไปให้วัยรุ่นไปตามข่าวกันต่อของเป๊ป กวาร์ดิโอล่าครับทางด้านของแกรมซูเนสครับบอกเลยบอกว่าเป๊ป กวาร์ดิโอล่าไม่ใช่กุนซืออัจฉริยะได้ดีเพราะว่ามีลูกทีมเก่งแค่นั้นเองนะครับ ฉะนั้นของแกรมซูเนสครับกูรูลูกหนังฝีปากกล้าครับยืนยันว่าเป๊ป กวาร์ดิโอล่าไม่ได้เป็นกุนซืออัจฉริยะแต่อย่างใด ที่โดดเด่นทุกวันนี้เพราะได้ทำทีมที่มีผู้เล่นชั้นดีอยู่ในทีมอยู่แล้วนะครับ กับ 3 เกมสุดท้ายของฤดูกาลนี้แมนซิตี้กำลังลุ้นคว้าแชมป์พรีเมียร์ลีกอังกฤษเป็นสมัยที่ 4 ติดต่อกันซึ่งจะถือว่าเป็นอีกหนึ่งความสำเร็จที่เป๊ป กวาร์ดิโอล่าทำได้ในอังกฤษ ตลอดระยะเวลาทำงาน 8 ปีกับแมนซิตี้นั้นเป๊ปทำสถิติคว้าแชมป์ลีกไปแล้ว 5 สมัยคาราบาวคัพ 4 สมัย FA คัพ 2 สมัยไปจนถึงคอมมูนิตี้ชิลด์ยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกคลับเวิลด์คัพแล้วก็ซูเปอร์คัพ ยังไงก็ตามแกรมซูเนสนักวิจารณ์คนดังเนี่ยก็ยืนยันว่าเป๊ป กวาร์ดิโอล่าไม่ใช่เป็นกุนซืออัจฉริยะแต่อย่างใดความสำเร็จส่วนใหญ่ของเขาต้องยกเครดิตให้กับลูกทีมฝีเท้าฉกาจจากทุกสโมสรที่เขาร่วมงานมาหมดด้วย ฉะนั้นของแกรมซูเนสบอกว่า เป๊ปรับงานกับกลุ่มผู้เล่นที่ยอดเยี่ยมทุกครั้ง เขารับช่วงต่อจากแฟรงค์ไรการ์ดที่บาร์เซโลนาซึ่งเขามีลีโอเนลเมสซี่ อันเดรส อิเนสตา ชาบี้ นันเดส และอีกหลายๆคน เขาไปบาเยิร์นหลังเพิ่งคว้า4แชมป์จากนั้นเขามาแมนซิตี้มารับช่วงต่อจากมานูเอล เปเลกรินีและโรเบโต มันชินีที่พาทีมคว้าแชมป์พรีเมียร์ลีกอังกฤษ ซิตี้เป็นทีมที่ร่ำรวยที่สุดในเกาะอังกฤษและพวกเขาแค่ต้องการปรับปรุงเล็กน้อยเท่านั้นเมื่อตอนที่เป๊ปเข้ามา แน่นอนเขาจัดการกับผู้เล่นได้ดีมากแต่ไม่ได้เป็นกุนซืออัจฉริยะมันก็แค่เขามีผู้เล่นที่ดีที่สุดในทีม ถ้าคุณเป็นผู้จัดการทีมที่ดีที่สุดในโลกพร้อมกับกลุ่มผู้เล่นฝีเท้าปานกลางเนี่ยคุณจะไม่ชนะอะไรเลยและถ้าคุณเป็นผู้จัดการทีมระดับปานกลางกับผู้เล่นที่ยอดเยี่ยมคุณมีโอกาสที่จะประสบความสำเร็จ อันนี้คือสิ่งที่แกรมซูเนสพูดก่อนนะครับ นอกจากนี้ซูเนสยังเสริมว่าแม้ทักษะบริหารจัดการทีมจะมีความสำคัญแต่คุณภาพของผู้เล่นมีบทบาทสำคัญต่อความสำเร็จนะครับ ฉะนั้นของซูเนสบอกต่อบอกว่า ผมเคยอยู่ในห้องแต่งตัวที่ทุกอย่างไม่สามารถเปลี่ยนแปลงได้จากผู้เล่นที่ย้ายมาก่อนเราดังนั้นผู้จัดการทีมแทบไม่ต้องพูดคุยอะไรกับเราเลย ผมไม่ได้พูดเกินจริง เมื่อผมพูดกับทีมตอนที่อยู่ลิเวอร์พูลบางครั้งมันก็เรียบง่ายจนเหมือนกับว่าวันนี้คุณเล่นให้กับทีม3อันดับสุดท้ายเราคือท็อปของลีกและถ้าคุณไม่ match กับความรู้สึกของพวกเขาให้เกิดความพยายามพวกเขาอาจจะชนะเราได้ แต่ถ้าคุณ match พวกเขาได้สำเร็จเราจะชนะเขา แต่ไม่ว่าจะยังไงการที่จะประสบความสำเร็จคุณต้องมีผู้เล่นระดับท็อป อันนี้คือสิ่งที่แกรมซูเนสนะครับได้บอกว่าเป๊ป กวาร์ดิโอล่าไม่ได้เป็นกุนซืออัจฉริยะแต่อย่างใดเขาแค่ได้ดีเพราะว่ามีลูกทีมเก่งแค่นั้นเองที่อยู่แมนซิตี้ทุกวันนี้นะครับ ลูกทีมไร้กาจนะครับลูกทีมแบบโอ้โหสุดยอดนะครับลูกทีมแบบเก่งฉกาจอะไรเงี้ยเลยทำให้เป๊ปดูดีไปหมดทุกอย่างนะครับเป๊ปไม่ได้เป็นกุนซืออัจฉริยะแต่อย่างใดในสายตาของแกรมซูเนส แล้วทุกคนละครับมีความคิดเห็นยังไงกับสิ่งที่แกรมซูเนสพูด ก็สามารถคอมเมนต์เข้ามาได้ครับมันจริงอย่างที่เขาพูดหรือเปล่าคอมเมนต์มาเลยครับไม่ได้มีผิดหรือว่ามีถูกอะไรนะครับ และแล้วท้ายสุดนี้ก็ขอให้ทุกคนดูแลสุขภาพนะครับ สุขภาพเป็นสิ่งสำคัญครับเงินทองเดี๋ยวไหลมาเทมาแน่นอนครับไม่ต้องกลัวนะครับ ทุกอย่างต้องดูแลสุขภาพให้ดีก่อนแล้วอะไรต่างๆมันจะตามมานะครับทำอะไรก็ขอให้โอ้โหรุ่งเรืองรุ่งโรจน์นะครับหลับได้เงินหมื่นตื่นก็ขอให้ได้เงินแสนไปไหนมาไหนก็ขอให้เป็นเงินเป็นทองเดินทางก็ขอให้เดินทางโดยสวัสดิภาพปลอดภัยไม่ประมาทนะครับ ใช้ชีวิตให้มีความสุขครับในแต่ละวันครับจัดไปให้วัยรุ่นจัดไปยาวๆเลยนะครับผม